โอ้ยนกตัวอ้วน โอ้ยมันไม่ไปเลยอ่ะ โอ้ตัวอ้วนตัวอ้วน มันนกอะไรทำไมตัวอ้วนจัง อุ้ย นกกระบอก มาดู ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ กระบอก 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 กระโดดไปกระโดดไปกุ๊ก นี่ อะไรอ่ะ ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ย มันไปแล้ว มันไปแล้ว หมายักษ์